เฮ็ดอันแพนเค้ก ไปดีมาได้มากินแพนเค้กนำกันเด้อ สุดจ้าเอ๋ย นี่แพนเค้ก นี่แพนเค้กกิน ปั้นแต่จิต ทอดแพนเค้กจ้ะ กินนำกันเด้อ ใส่หม้อน้อยๆ เฮ็ดตัวเฮ็ดแดง แพนเค้ก งาม คือแป้ง แป้งแพนเค้ก คนตีใส่น้ำใส่ไข่ ไม่ได้แผ่นธงมัน ธงมันมีกระเด็ดดุไปแล้ว เห็นปะอ่านเอาตาม อันนี้มัน มันบอกจังไดจังไดตีใช่ไหม อ่านเอาเนี่ย มันบอกว่าจักน้ำทอกได้ครับยังแน่ ใส่ยังแน่ใส่บาเดอร์ เอาไปอยากใส่บาเดอร์เอาใส่น้ำมัน อันนี้ใส่น้ำมันบักพร้าว เอามากินบาเดอร์ เนี่ย ได้แล้ว นี่คือน้ำมันบักพร้าว ใส่หน่อยนึงบ่ใส่หลาย เฮ็ดง่ายๆไม่ยาก ง่ายใส่ง่ายว่า ตักแป้งใส่ สองจองสองช้อนน้อย นี่ แล้วก็อัด แต่เผ็ดบ้านกวนคือกันน่ะบ้านกวนก็เฮ็ดนั่นเลยนะ แซ่บบ่เบิ่งดูซิเบิ่ง นุ่มดีเด้ นุ่มๆคือหางแตนนี่ อืม บ่ได้ชมหยังมันแต่ไข่ใส่น้ำ บางคนก็ใส่นม อืม นุ่มนวล แซ่บ คืออยากก็เฮ็ดกิน ง่ายๆ กินกระป๋องมะพร้าวมะพร้าวน้ำมันมะพร้าว ผู้ขามักน้ำมันนี่ผู้ขาบ่มักน้ำมันอัน ตลาดแบบ นั่น น้ำมันอันนี้มันหอมมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวมันหอม อร่อยนุ่มนวลดีใส่ไข่หน่วยหน่วยหน่วยหนึ่งอันเนี้ยบ่มักใส่หลายใส่หลายกับผุโพดอืมนุ่มดีแซ่บตอนเที่ยงได้หาเผ็ดเนี่ยอยากกินยามใดก็เฮ็ดกินเนี่ยปีนแผ่นอัดไปแป้งต้องได้ข้นแล้วมันข้นก็เติมน้ำอีกก็ได้ แต่อันนี้พอดีละเฮ็ดพอได้กินซื่อๆบ่หลายๆคนสองคนนะตู้นั้นน่ะก็บ่มักกินแต่หลายหรอกบ่ได้เฮ็ดแผ่นนั้นอันหน้าขนมน่ะหน้าเฟืองเนาะมันแซ่บกินเบิดแผ่นนั่นล่ะหอมคือจั่งขนมไข่แหละพี่น้องเนาะแต่บ่ได้เพิ่มน้ำตาลน้ำตาลนิดหน่อยมันหวานน่ะมันเขาเพิ่มใส่แล้วน้อยหนึ่งเนาะเหมือนเฮ็ดขนมไข่อะอยู่เมืองไทยแม่นขนมไข่อยู่นี่เขาบอกแบบแพนเค้กคือสิสุกแล้วเนาะเนี่ยสุกแล้วนี่บ่ได้ยากนะเด้อน้ำมันใส่ดูกระทะน้อยหนึ่งบ่ให้มันติดน้ำมันมะพร้าวใส่ลองใส่สามมือมันเต็มแผ่นเต็มแจะหม้อนะไฟต้องใส่โลเด้อใส่บอมใส่อันอ่อนไปโลดขาใส่ซองนี่โอ้แซ่บเว้ยนุ่มนวลเลยไฟไฟบ่ต้องเฮ็ดไฟแห้งอะเฮ็ดไฟแห้งไหมเวลาเฮ็ดขนมแต่เฮ็ดไฟอ่อนๆก็เฮ็ดไฟอ่อนๆเนาะบ่สบายพี่น้องเอ้ยหลายวันนะ นี่ก็คือน้ำมันมะพร้าวนะ ละลายให้มัน เปื่อยเลย ตั้งไว้นี่ ถูกผัวเพิ่นไปตัดหญ้าแกดแกดอยู่แตะนอกพุ นี่ห้าสี่ สองโมงปลายสองโมง สิบสอง สิบแปด นั่นแดดถอนบ่ไปแล้วยามแดดบ่เฮ็ด ยามแดดก็อยู่โฮมนี่ล่ะโอ้ยลืมเบิ่งน้ำเข้ามาเด้อ มาเขาไว้เพราะว่าเขามากินข้าวเย็นเมื่อคืนนี้ เออจะเป็นอ้วน ขอโทษเด้อเปิดท้องให้เบิ่ง อ้วน <coughs> เช้าออกไปขนเบิ่งสวน ผักสวนหญ้าสวนนั่นสวนนี่ ขนเบิ่ง โอ้ย นั่งพักผ่อนเผาอันนี้ได้ เก่าผมจอกๆอยู่เทิง ปีนเบิ่งก่อน บ่ยากบ่ง่ายอุ้ย บ่อยากให้มันไหม้ ปีนมีน้ำน้อยหนึ่ง ปีนบ่นั่นปานใด อัดไว้ มีหยังอยู่เรือนสองคน ลูกสาวก็เมื่อแล้วเด้ เมื่อเมียนเรือนเขามาแปลงวินโดว์เพิ่นสิไปเมียนเรือนเพิ่น เขาของอพาร์ตเมนต์เขามาแปลงวินโดว์ ก็เมื่อเมื่อเมียนเรือนเพิ่น เฮ็ดจั่งใดล่ะ อยู่ไกลกันเพิ่นก็มานอนแต่คืนนี้ล่ะ นอนนำแม่ว่าแม่บ่สบายมายามแม่ โอ้ยเป็นอาทิตย์เกือบแล้วนะคิดว่าเป็นโรคโควิดคือเขาว่าน่ะ บ่ได้เป็นพี่น้องเอ้ย บ่เป็นโรคโควิดดอกต้มน้ำขิงกินอยู่นี่นะ ต้มน้ำขิงกินอุ่นน้ำขิงกินก่อน น้ำเก่าก็สิใส่นี่ เพราะว่าต้มแล้วว่าอยากถอกมันถิ่มได้เสียดายมันได้ ขิงกับแพงแพงละพาวหนึ่งสองสามดอลนะ ต้มกิน ดีไอคือกันก็ได้ดีพยาธิคือกัน น้ำอุ่นๆอุ่นแล้วก็กิน คือสิสุกแล้วเนาะ เบิ่งก่อนตรวจเบิ่งก่อน สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว อันนี้มันบ่สุติดหม้อหรอก ต้องใส่น้ำมันน้อยหนึ่ง ก็บ่แม่นใส่หลาย น้ำมันพอทา คนบอกว่าอย่ากินน้ำมันหลายดอกอันนี้บ่มักกินน้ำมันหลาย ก็แป้งใส่ หม้อต้องให้ร้อนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งใส่สามบ่วงมันหนามันหน่อยหนึ่ง เฮ็ดแผ่นใหญ่ๆหน่อยหนึ่ง ปึ๊บอัดไป ได้หลายเติบเลยสามแผ่นแล้วนี่ เห็นปะ สามแผ่น แผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สอง นี่พอได้กินได้เด้ ดวงเห็นลายนี่ พอได้กินซื่อ เฮ็ดน้อยเดียวมันก็เหลือกินนะ แขนโพดบ่นี่ฮะเติมน้ำอีกบ่ พ่อเฒ่าเขามาแล้ว เขามาแล้วบ่ มาเบิ่งเฮ็ดแพนเค้ก มาเฮ็ดแพนเค้กกิน มีเวียกหยัง ต้องเฮ็ด เติมน้ำน้อยหนึ่ง เพื่อบ่อยากให้แป้งมันบางเทื่อมันขอดกดโอ้โทษโทษ ขอดกด ในแป้งมันบ่แตกก็มี ยังได้สองหม้อนี่ พอแล้วแหละเนาะนะหอนเนาะอุ่นน้ำกินซื่อๆ กินน้ำขิงกิน เปิดเปิดเป่าขี้เหงื่อเพิ่น โตนะ ตาแต่กระเป๋า คันเย็นกินมันเผ็ดโพด เผ็ด น้ำขิง น้ำขิงก็ดีโควิดดีไอ เผ็ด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  ตบสิเผ็ดน้อยหนึ่ง พอปีได้บ่เนาะ เนี่ย ปึ๊บเนี่ย ง่าย เฮ็ดเป็นง่ายที่สุด <coughs> เฮ็ดแพนเค้กมันยาก ของมันสำเร็จรูปมาแล้วเฮ็ดง่ายนะบ่ได้ไปสมนั่นสมนี่แป้งอยู่เมืองนอกเนี่ยเขาเขาสมแล้วเบิดทุกอย่าง มีแต่มาเฮ็ดมาคลุกตัวนั้นว่าสิเติมหยังใส่แน่นะ ความเติมที่เขาบ่ใส่ก็คือไข่หรือว่ากล้วย คันอยากใส่กล้วยก็ใส่กล้วยอยากใส่บางไม้ก็ใส่บางไม้ น้ำตกน้ำตาลหรือว่าหยีอย่างบ่ต้องใส่เขาใส่ไว้ละ ผู้เขาจะเฮ็ดขนมกัน Khamphai พวกเขาก็เฮ็ดเอาอันนี้มาเฮ็ดคือกัน ใส่บล็อกมันน่ะอบใส่เตา อบใส่เตาไฟ กินน้ำขิง จอกน้ำยานี่เรียนไปแถวอยู่ สุกแล้วบ่จ้าสุกแล้วบ่ สุกแล้วจ้าสุกแล้ว มันบ่อยากสุกเด้อจ้าเด้อ มันบ่อยากสุกค่ะบ่จัก น้ำมันใส่ น้ำมันบักพร้าวใส่นิดหน่อย หม้อธรรมดาเนี่ยมันบ่ติดหม้อหยังมันก็บ่ติดคันเรา ใส่น้ำมันจักหน่อยบ่ใส่หลาย ใส่หลายมันสิ แพ้เราเองนะ เราบ่อยากกินน้ำมันอยู่แล้วเนี่ย ต้องให้หม้อร้อนมันจะได้ถอกลงมาจ้าเป็นแบบมันร้อน คันหม้อบ่ร้อนมันสิ บ่เป็นแผ่นได้ท่านี้ <coughs> นี่ก็บ่ทันได้ดีได้เช้าปานใดหรอก โอ้คักพี่น้องเอ้ย เด้อ หลายแผ่นได้เนี่ย นมนม แบบไปกินอาหารว่าง รายการอาหารว่างเลยนี่ แปดชั่วโมงแปดอันโมงนี่ก็อาหารว่างสิบห้านาที หลังจากนั้นก็เที่ยงนี่จะกินด้านอย่างเดียวก็ กินข้าวเท่านั้น บ่ได้กินหยังได้ อันนี้เบรกสองเบรกสาม เบรกสามก็มีแต่กินน้ำมา ลงไปเอ็ดอีก กลับมาบัดนี้บ่ได้กินมากินอยู่เฮือนบัดนี้ กินแต่สองเบรกนั่นแหละเบรกหนึ่งก็กินอาหารว่าง เบรกสองก็กินข้าวตอนสิบเอ็ดโมงสิบสองโมง กินข้าวมื้อละคาบได้อยู่มีกาเนี่ย สองคาบก็มากินอยู่แดงอยู่เฮือนนี่ละ ปานนั้นยังอ้วนเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเป็นหยังเฮ็ดเวียกก็อยู่ในแอร์นะ เฮ็ดเวียกอยู่ในแอร์มีแต่แอร์ เย็น เข้าไปได้ใส่เสื้อกันหนาวแล้วเข้าไป ออกมาร้อนอยู่เนาะ เป็นแบบนี้แหละ นี่มันสุกบ่ได้ยากเด้อพี่น้องเอ้ย สุกบ่ได้ยากอันนี้นะ แป้งมันน่ะสบาย เขาแป้งเขาเฮ็ดไว้สำเร็จรูปแล้วมันก็เฮ็ดง่าย ข้าก็มักกินได้แหละอันนี้นะ ยามมื้อเช้ากินบางคนก็กินกาแฟอันนี้บ่ได้กินกาแฟก็กินน้ำละๆนี่นะ มักกินกาแฟพิษกาแฟนี่พิษ คันคนผู้ใดเป็นเลือดจางเลือดแบบอัน หยังภาษาบ้านเราเป็นอัน อิหยัง เป็นอิหยังวะเลือดบ่พอนี่นะเขาห้ามกินอัน กาแฟ ด็อกเตอร์นี่บอกเด็ดขาดว่าบ่กินกาแฟมันมีเอปรีนอยู่หั่นนะ กับผู้ใดเป็นเลือดจางได้ห้ามกินกาแฟ หลายคนก็สิบ่เข้าใจกินแล้วมัน มันพาให้วิงเวียนวินหัว ผู้ขานี่เป็นอยู่แบบนี้นะ มาภาษาบ้านเฮาจักว่าอีสังเขาฮ้องว่าจั่งใด ลืมนะภาษาบ้านเฮานะ ลืมว่ะ แต่จริงแล้วมันควรลืมดอกภาษาบ้านตัวเองมันหักลืมเลยนะ ภาษาอเมริกาเขาว่า low low high blood pressure เด้ปิ้ง ปิ้งเขาก็เห็นบ่งามบ่ เขาฮ้องว่าเป็นเลือด อันภาษาลาวคันเว้าอีกอย่างหนึ่งก็ว่าเป็นไขมันในเส้นเลือด เลือดขาวหลายกว่าเลือดแดง อันนี้นะเพิ่นให้ระวังหนึ่งมาบ่ให้กินของทอด น้ำมันกับน้ำมันที่เขาให้กินจะกินได้ น้ำมันทั่วไปกินบ่ได้ ต้องคาร่ำจังบ่คันว่าอยากต่ออายุผู้ขานี่ได้เฉพาะผู้ขาผู้อื่นนั้นผู้ขาก็บ่ฮู้ดอก ต่ออายุเป็นมานี่ตั้งแต่อายุสามสิบปลายแล้วผู้ขาก็ต่อมาจนฮอดปานนี้เดี๋ยวนี้ก็ห้าสิบกว่าแล้ว ภาษาบ้านเฮาก็เลือดขาวเลือดจาง เลือดบ่ดีเพิ่นว่าดอกเพิ่มเลือดเติมเลือดบ่แม่นปัญหาหนึ่งให้กินน้ำหลายๆพี่น้องเอ้ยน้ำอย่าให้ขาดเลือดคนเป็นเลือดจางบางคนว่าเลือดว่าเลือดเหนียวเลือดนั่นอันนี้มันเป็นอันเดียวกันอันนี้นะเลือดเป็นแบบนี้ต้องกินน้ำหลายๆเพราะว่าเลือดเฮานี่บ่พอน้ำนะเฮาเอาน้ำมาเข้าไปผ่าให้มันแล่นได้บางคนมักวินหัวมักบิ่งมักเวียนลุกขึ้นหมดหน้ามืดหน้ามัวนี่เป็นละแม่นละต้องให้กินน้ำหลายๆมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งบ่แม่นว่ามื้อว่าแต่ว่าอยากจะกินบ่แม่นบ่อยากจะกินยามมื้อเช้ากินหลายๆยามมื้อแลงกินหลายๆกินเรื่อยๆมันผ่าเลือดให้น้ำให้มันปนเลือดคนว่าเป็นอันไขมันในเส้นเลือดอันนี้ละตัวนี้ละด็อกเตอร์บอกวีกาเขาบอกไว้นี่เป็นน้ำมันในเส้นเลือดนี่ล่ะเป็นพยาธิเป็นไขมันเลือดมีไขมันดังอันนั้นว่าคันภาษาไทยก็สิว่าอันเป็นอันอิหยังติดเลือดในกระแสแม่นอันนี้แหละตัวนี้สำคัญที่สุดเพราะว่าเรากินซี้นกินปลากินอาหารมาหลายแล้วมันบ่ได้ระบายออกสุกแล้วพี่น้องสุกเรียบร้อยแผ่นนี้เฮ็ดแผ่นที่สองที่แผ่นใหม่ก่อนเอาน้ำมันใส่นิดหน่อยน้อยเดียวเขาบ่มักใส่หลายน้ำมันกินหลายก็บ่ดีเพราะเราเป็นมีไขมันมีไขมันแต่ว่าติดเลือดในกระแสนั่นแหละมีเลือดมีไขมันในเลือดเพิ่นว่าแต่ความหมายได้มันเป็นอันนี้ล่ะกินหวานกินหยังมันบ่ผิดดอกมันผิดแต่เดินคนเรามันเป็นอันพวกเบาหวานเขาบ่ให้กินดอกอันนั้นของหวานนะแต่พวกนี้กินได้แต่ว่าให้กินน้ำหลายๆอย่าว่าอันนั้นดียาบ่มีหยังยาดีผู้ขาอยู่ใกล้หมอผู้ขาก็รู้ว่ามันบ่ดีมีแต่เพิ่นบอกหมอก็บอกให้บอกกินน้ำหลายๆกินหมากไม้กินผักผักหลายๆอย่ากินซี้นซี้นหลายก็บ่ดีแต่ว่ากินน้อยกินได้ทุกชนิดแต่บ่กินหลายผู้ขาได้เป็นนี่เพิ่นสั่งแบบนี้กินได้ทุกชนิดแต่บ่คลำแต่น้ำมันน้ำมันสำคัญน้ำมันนี่บ่ให้กินเพราะเรามีไขมัน มันกินกินน้ำมันที่เพิ่นสั่งให้กิน หมอสั่งให้กินนี่คือน้ำมันผู้ขาซื้อมากิน น้ำมันนี่ก็สิแพงน้อยหนึง นี่ น้ำมันราคานี่เนี่ยแพงน้อยหนึงนี่เนี่ยผู้ขาซื้อเศร้ากว่าเหรียญ มันเป็นอัน อิหยัง โอโบดี เป็นน้ำมันหมักไหม้ เป็นน้ำมันหมักไหม้กิน คนที่ว่าเป็นเลือดหวานบ่เป็นนั่น เลือด มี น้ำมันนะเส้นเลือดบ่ยังเขาให้กินอันนี้ แต่ว่าแพงน้อยหนึ่งแต่ว่าใจบ่ใช้ไรได้หน่อยหนึ่งก็เอามาข้าวใส่กินก็ว่าสิกินดองหลายบ่กิน กับน้ำมันมะพร้าวนี่กินได้ ลูกค้าเชิญเลยน้ำมันเนี่ย coconut oil นี่ ลูกค้ากินอันนี้บ่ผิด น้ำมันกับน้ำมันนั่นตลาดที่ว่าน้ำมันมะพร้าวเออบ่เป็นน้ำมันนั่นมักสาลีน้ำมันดอกตะเวนน้ำมันนั่น ปาล์มน้ำมันนั่นกินบ่ได้นี่ พิษ กินแล้วก็เห็นผลทันที ผู้ขาบ่กินนะน้ำมันตัวทีบ คลำที่สุดผู้ขาเป็นอันนี้ก็ได้ ยังจักหน่อยอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยนิดหน่อย ระวังในว่าการกินการอยู่เฮานี่แหละกินปลานี่นะคือผู้ขานี่ นี่ปลานี่ทอดมื้อเช้านี่ เห็นบ่คลิปผู้ขาทอดอ่านคั่วปลานี่ เบิ่งเด้อ ท่านผู้ใดอยากติดตามก็ติดตามขนอยแน่ กินแต่ปลาซี้นไก่กินได้แต่บ่กินมันหลายกินบ่กินหลาย กินได้ทุกสบาย โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดจุขู่จุคนเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเบิดจุขู่จุคนกินดีอยู่แซ่บ ให้ร่ำให้รวยเบิดทุกคู่ทุกคนผู้ใดติดตามก็ได้ขอให้โชคให้มาน มีพลังมังชาทำมาหากินเข้า ในครอบในครัวโอเคขอดอย สบายดี